Mountain Dew เครื่องดื่มขวดเขียวกลิ่นซีตัสเปรี้ยวหวานที่เคยวางขายในอดีตในประเทศไทย ปัจจุบันหายไปไหนแล้ว ย้อนกลับไปในปีคศ 1940 ที่เมืองนกซ์วิลล์รัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา พี่น้องฮาร์ดแมนได้คิดค้นเครื่องดื่มที่มีรสชาติผสมระหว่างเลมอนมะนาว ซึ่งดั้งเดิมถูกทำขึ้นเพื่อเป็นมิกเซอร์กับวิสกี้ แต่หลังจากที่เครื่องดื่มนี้ได้รับความนิยมและแพร่หลาย พวกเขาจึงได้จดลิขสิทธิ์ที่ชื่อว่า Mountain Dew ทำให้ PepsiCo สนใจเข้าซื้อกิจการในปีคศ 1964 พร้อมจัดจำหน่ายสินค้านี้ไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยในปีพศ 2520 บริษัทเสริมสุข ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มอัดลมนำ Mountain Dew มาขายในประเทศไทย แต่ต้องแข่งกับแบรนด์อื่นอย่างคิกาปูและ Mellow Yellow แต่ยอดขายสู้ไม่ได้ ทำรายได้ไม่ตามเป้า จึงต้องถอนตัวออกไปในตลาดน้ำอัดลม ในปีพศ 2526 ต่อมาในปีพศ 2556 เสริมสุขแยกทางกับเป๊ปซี่โค เพราะว่าเป๊ปซี่โคต้องการเปิดโรงงานผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มด้วยตัวเอง จึงได้นำ Mountain Dew กลับมาขายในไทยอีกครั้ง วางแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากโค้ก จากนั้น Mountain Dew ก็กลายเป็นเครื่องดื่มที่กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในรอบ 30 ปี แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้นในปีพศ 2560 รัฐบาลไทยมีการปรับเพิ่มภาษีน้ำตาล ทำให้ต้นทุนในการผลิตเครื่องดื่มสูงขึ้น เป๊ปซี่โคจึงหยุดผลิต Mountain Dew ในไทย และหันไปทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างเช่น 7 Up ไม่มีน้ำตาลแทน นี่คือเรื่องราวของ Mountain Dew น้ำอัดลมที่ยังคงอยู่ในใจของคนไทยหลายคนค่ะ หากว่าใครอยากจะดื่ม Mountain Dew แล้วก็ต้องหาซื้อที่ต่างประเทศนะคะ เพราะยังไม่มีแผนกลับมาขายในประเทศไทยเลย เดินห้างอย่างมีความรู้กับ BizviewPlaza